สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุพัชญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
เจริญสุขท่าน สาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สองที่เราจะได้มาพูดคุยกันในเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โปรแกรมสำคัญหลักสูตรระดับปริญญาเอก ก็คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่าการเรียนรู้ ตัวเอง ที่อาตมาภาพได้กล่าวมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า มนุษย์ของเรานั้น มีส่วนสำคัญที่ทำให้คนเป็นคนทำให้คนเป็นมนุษย์ เริ่มต้นตั้งแต่สเปิร์มของพ่อบวกกับไข่ของแม่ และมีจิตวิญญาณมาอยู่ เราเรียกกันว่าปฏิสนธิวิญญาณ เมื่อเกิดขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนแล้ว เราก็ยังต้องดูแลต่อไปอีกดูแลอะไรบ้าง ดูแลเรื่อง สิ่งสำคัญต่อมาคือเพศ เวลาอาหารมิตรภาพและสังคม ดังที่ท่านทั้งหลายคงจะ ได้รับฟัง อาตมาภาพสรุปประเด็นต่างๆให้ฟังแล้ว นี่คือมนุษย์ สิ่งต่อไปนี้ เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายควรจะได้ มาพิจารณาร่วมกัน นั่นคือการพัฒนา ถ้าพูดถึงการพัฒนาแล้ว ศัพท์เราก็ใช้คำว่า development ภาวนา วัฒนา อภิวัต ปฏิรูปบางทีก็ปฏิวัติ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นคำพูดของการ พัฒนาทั้งสิ้น ในโลกสมัยใหม่เขาก็จะมีคำว่า innovation มีคำว่านวัตกรรม มีอะไรที่พัฒนาจาก ใต้พื้นพิภพ มาถึงบนดิน ขึ้นไปบนฟ้าและในห้วงอวกาศ คิดดูนะ ใต้พื้นพิภพในความรู้สึกของศาสนาเราเรียกกันว่านรก เอ่อ เรามักจะบอกว่าลงนรก ชี้ลงไปเลย พื้นดินก็บอกว่าเป็นที่อยู่ของมนุษย์ ขึ้นไปข้างบน บนฟ้า ที่เป็นอากาศเราก็บอกว่า สวรรค์ ขึ้นสวรรค์ลงนรก <laughs> เราใช้คำพูดอย่างนี้ แต่เรามาดูนะ การพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์ เขาสามารถที่จะพัฒนาเจาะลงไปที่เราเรียกกันว่านรกเนี่ย เขาผ่าโลกออกมาเลยผ่าออกมาเลย เส้นผ่าศูนย์กลางของโลก ใจกลางของโลก เดือดปุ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 ดอยู่ร้อนเท่ากับ ผิวของดวงอาทิตย์ แสดงว่าพวกเรา นั่งอยู่บนกระทะทองแดง นั่งอยู่บนกระทะทองแดง ถ้าโลกมันร้อนโลกนี้มันร้อนมันก็หาปล่องปะทุเหมือนกับหม้อที่ น้ำเดือดเสร็จแล้วก็ต้องมีรูให้ไอน้ำออก เราเรียกกันว่าภูเขาไฟ มีแมกมามีลาวา ไหลออกมา เรามานั่งนึกดูแล้วเนี่ย ระบบความคิดในการพัฒนา ของโลกวิทยาศาสตร์ ไปไกลมาก ไปไกลจนกระทั่งมีดาวเทียม ส่งตรงไป อย่างพวกเราโทรศัพท์ ไม่ได้หมายความว่า จากห้องนี้ไปถึงห้องนั้นนะแต่เรายิงขึ้นไปบนดาวเทียมแล้วดาวเทียม ยิงจากลูกไปหาแม่ ลูกโทรเห็นหน้าแม่อยู่ ลูกโทรหาแม่ไม่ได้หมายความว่าโทรตรงไปหาแม่นะแต่ยิงขึ้นไปบนดาวเทียมก่อน แล้วดาวเทียมก็ยิงลงมาหาแม่ <laughs> เห็นหรือยังว่า พัฒนาการต่างๆเนี่ยมันก้าวไกลมากเกินกว่าที่เรา จะจินตนาการ ท่านนักศึกษาทั้งหลาย อาตมาภาพเองก็มานั่งนึกว่า แล้วเราจะพัฒนามนุษย์เนี่ยอย่างไร ในหลักพระพุทธศาสนาของเราสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พัฒนาทางด้านความคิดทั้งระบบที่เป็นโลกิยะและระบบที่เป็นโลกุตระ โลกิยะก็มีระบบศีลธรรมหน้าที่พลเมืองหน้าที่ของ พ่อแม่ลูก หรือที่เรียกกันว่าทิศหกนั่นแหละ ระบบที่เป็นโลกุตระก็เรียนรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ศีลสมาธิปัญญา เราเรียนรู้กันไปจนกระทั่ง ไปถึงอวกาศของจิต เห็นหรือยังว่าเขาพัฒนาไปถึงดาวเทียมโน่นไปถึงพ้นจาก แรงดึงดูดของโลก อวกาศและห้วงอวกาศแล้วไปถึงดาวพระจันทร์ดาวอังคาร อีลอน มัสก์ไปละ พยายามที่จะ หาทางเอาคนไปอยู่ นี่เขาเรียกกันว่าการพัฒนา ในโลกสมัยใหม่ แต่ว่าในชีวิตจริง อาตมภาพเอง กลับเข้ามาสู่มนุษย์ที่อยู่บนโลกก็แล้วกันอย่าเพิ่งออกนอกโลก ถ้าออกนอกโลกมันจะไกลจนเกินไป กลับมาสู่โลกง่ายๆคือตัวตนของเราที่เป็นมนุษย์ เราจะพัฒนาตัวเราให้เป็น ทรัพยากรได้อย่างไร ทรัพยากรแปลว่าบ่อเกิดของเงิน ของทอง ของทรัพย์สิน เช่นดิน เรามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งเราจะพัฒนาให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร หนึ่งไร่หนึ่งแสน ต่อหนึ่งเดือน จะทำอย่างไร เรามีสินค้าเล็กๆเราจะพัฒนาให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร เรามี ยางลบดินสอเราจะพัฒนาให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร เรามีโทรศัพท์มือถือเราจะพัฒนาให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร นี่เขาเรียกว่าบ่อเกิดของทรัพย์ เรามีตา เป็นบ่อเกิดของทรัพย์ไหม เรามีหูเป็นบ่อเกิดของทรัพย์ไหม เรามีปากเป็นบ่อเกิดของทรัพย์ไหมเป็นบ่อเกิดทั้งสิ้นเลยสติปัญญาของเรา บางคนเป็นนักร้องใช้เสียง บ่อเกิดของทรัพย์ไหม บ่อเกิดของทรัพย์ที่เป็นตัวตนของเราเนี่ย ท่านทั้งหลายคิดดูก็แล้วกันว่า บ่อเกิดของทรัพย์นี้ มีทุกหนทุกแห่งใต้ดินก็มีเจาะเอาน้ำมันขึ้นมา เอาก๊าซธรรมชาติขึ้นมาเจาะเอาแร่ทองคำ ดีบุก แร่ทองแดงแร่เพชรนิลจินดาทั้งหมด อยู่ เป็นบ่อเกิดของทรัพย์แผ่นดินนี้เป็นบ่อเกิดของทรัพย์จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราเฉลียวฉลาด เราก็แสวงหาบ่อเกิดของทรัพย์ได้ บางคนอาจจะต้องไปเรียน ไปเรียนวิธีเจียระไนเพชรวิธีดูเพชร การทำทองคำเหมืองแร่ทองคำ หรือเอาเกลือขึ้นมาขาย ผลิตภัณฑ์ต่างๆบางคนอาจจะเพาะปลูกบางคนอาจจะลงทะเล สิ่งเหล่านี้เขาเรียกกันว่ามองให้เห็นทรัพย์ในดินสินในน้ำ มองให้เห็นทรัพย์ในตัวบุคคลเอาบุคคลเนี่ยมาเป็นทรัพย์ ทรัพยากร บางคนแค่ลายมือสวยๆสมัยที่อาตมาภาพเป็นสามเณร อาตมาภาพเป็นคนที่ฝึกลายมือมาตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นมาเป็นสามเณรตัวโตหน่อยรับจ้าง เขียน ประกาศนียบัตร นักธรรมประกาศนียบัตร ใบต่างๆรับจ้างเขียนเลยเดี๋ยวนี้มันเป็นคอมพิวเตอร์หมดแล้วนะ เขียนสวยๆด้วยปากกาคอแร้งอ่าเขียน อ่าแผ่นหนึ่งก็ สลึงหนึ่ง เขียนไปเรื่อยๆวันหนึ่งเขียนไปเรื่อยๆปีหนึ่งก็ เป็นหมื่นใบ ท่านทั้งหลายคิดดูก็แล้วกันว่ามือนะ มือสมาธิเป็นบ่อเกิดของทรัพย์เหมือนกัน นักร้องบางคนเนี่ย อาศัยเสียงที่ดีที่มีคุณภาพเป็นบ่อเกิดของทรัพย์ ร้องเพลงจนกระทั่งตั้งตัวได้ร้องเพลงจนกระทั่ง มีเงินมีทองมีทรัพย์สินมีชื่อเสียง นี่ก็บ่อเกิดของทรัพย์เหมือนกัน เราจะพัฒนาการยังไงล่ะ ที่บอกว่าพัฒนาให้เกิด ทรัพย์สิน ทรัพย์สินเนี่ยอาตมาภาพอยากจะพูดถึงเงินเงินทองข้าวของต่างๆเนี่ย ที่มันสัมผัสได้ บางคนก็มีบ้านมีรถ มีที่อยู่อาศัย มีเงินฝากมีประกันชีวิตค่ารักษาพยาบาล มีหลักประกันพูดได้ง่ายถ้าเราจะแต่งงานเนี่ยเราก็ต้องแต่งงานกับคนที่มี คนที่เป็นทรัพยากร หมายความว่ามีลูกได้ มี สติปัญญาดีมีวิชาความรู้ ไม่อดอยากด้วยกันไม่พากันอดอยากกัดก้อนเกลือกิน แต่สามารถที่จะ ดูแลกันได้ดูแลครอบครัวฝ่ายหญิงฝ่ายชายฝ่ายสามีภรรยาได้ นี่เรียกว่า บ่อเกิดของทรัพย์ มีดินก็ไม่ปล่อยดินให้รกร้างว่างเปล่ามีน้ำ ก็ไม่ปล่อยให้น้ำ หนีไปไหน ให้นิ่งๆอยู่เฉยๆ แต่ เลี้ยงปลาบ้าง มีดินก็ปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกเอาไว้ทั้งต้นไม้ผลไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารผัก เขาเรียกกันว่า สร้างดินให้เป็นบ่อเกิดของทรัพย์
และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับรายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
อยู่บนดินก็มีอยู่บนท้องฟ้าก็มีบางคน ไปเอาน้ำมาขายน้ำจากท้องฟ้าบางคนปล่อยให้น้ำจากท้องฟ้าลงในดินแล้ว เอาขึ้นมาขาย กลั่นน้ำขาย อาตมาเห็นคนหนึ่งเขาขายน้ำค้าง เขามี เครื่องดักน้ำค้างที่เขาใหญ่ แล้วก็เอาใส่ขวด ขายแพงมากขวดหนึ่งเขาเรียกว่าน้ำค้าง นะเป็นน้ำทิพย์เลยนะ ทำให้กล่องเสียงเนี่ย คืนสู่สภาพปกติ ขายน้ำค้างนะคุณโยม บางคนขายอากาศเห็นไหม ดินน้ำลมไฟขายได้หมดเลยนะขายอากาศ เอาอากาศมาขาย เช่นถ้าใครจะไปปีนภูเขา ทิเบตจะต้องมีกระปุก กระปุก ออกซิเจนติดตัวไปด้วยขายอากาศ คนป่วยขายอากาศ ตอนนี้เราเหลือแต่ เหลือแต่ตัวนี้นะ นี่เราต้องการอากาศที่บริสุทธิ์ไหม เราต้องการมากอาจจะต้องพกอากาศละ พกขวดอย่างเงี้ย พกไป ฉีดไปเรื่อยๆเพราะว่าเราปิดจมูกปิดปากแล้วเราได้แค่คาร์บอนไดออกไซด์เข้าก็ คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจนหาไม่ได้แล้ว เปิดหน้ากากปั๊บก็กลัว อยู่ในชุมชนนะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย โอกาสเนี่ยสำคัญมากๆถ้าเรามีงานมีทักษะรู้ตัวตนรู้ทักษะของตัวเองแล้ว เราก็ต้องแสวงหาโอกาสหรือการตลาดที่มันถูกต้อง เพื่อเราได้เงินมา อ่ะประการต่อมาคืออะไรรู้ไหม คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าเงิน เงินเนี่ยสำคัญมาก บางคนเป็นหนี้เป็นสินก็เพราะว่าอยากได้เงิน บางคน มีเงินจึงมีงานบางคนมีงาน แล้วงานนั้นทำเงิน บางคนเก็บเงินอยู่บางคนเก็บเงินไม่อยู่ บางคนหลอก เอาเงินเขาไปลงทุนเสร็จแล้วไม่คืน ยืม แต่ไม่คืนให้ ยืมเงินเขาแต่ไม่คืนให้ เขาเรียกกันว่าเป็นเจ้าหนี้ ตลอดชีวิตเจ้าหนี้ข้ามภพข้ามชาติเลย ไม่ได้โกงแต่ไม่คืน และไม่คิดจะ หาส่งเขาคืนด้วย นี่คืออะไร คือเราไม่มีทักษะ เราอยากได้เงินเราอยากมีเงินเราอยากมีบ้านเราอยากมีนั่นมีนี่ แต่เราไม่มีวิธีหาเงิน จากทักษะของเรา จากความรู้ความสามารถของเรา มันก็เกิดโทษสิ กลายเป็นคนมีหนี้มีสินอยู่ตลอดเวลา หนี้สินตัวนี้ก็ล้นพ้น จนกระทั่งไปไม่ไหว ล้มละลาย บริษัทก็ล้มละลายได้ เศรษฐีก็ล้มละลายได้ คนที่เคยถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้าน สุดท้ายก็ไม่เหลือสักบาทก็เป็นไปได้ นั่นเพราะอะไรเพราะว่าการบริหารเงินผิดพลาด มักกินมักเที่ยว ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไร ไม่ควรจะทำอะไร ฉะนั้นคนมีเงินเนี่ยอันตรายกว่าคนหาเงิน คนมีเงินเนี่ยอันตรายกว่าเพราะเวลามีเงินแล้วเนี่ยมักจะเหลิง แต่ถ้าคนมีงาน เขาจะมั่นคง คนหาเงินด้วยงานกับหาเงินด้วยปาก ก็แตกต่างกันนะ บางคนเนี่ยขาย ขายอะไรรู้ไหมขายความหวัง บางคนขายความรู้บางคนขายความคิดบางคนก็ขายความปลอดภัย เราก็ขายกัน ขายกรมธรรม์กัน เขาเรียกว่าขายจินตนาการก็มี อาตมาภาพก็ มามองดูพระว่าเออพระขายอะไร ถ้าเราไปวัดเนี่ยเราจะเห็นว่าพระขายโบสถ์ หมายถึงว่าจะสร้างโบสถ์ไม่ใช่เอาโบสถ์มาขายนะ ขายช่อฟ้าบรกาเสา ฐานพระประธานพระประธานแบ่งออกเลยนะ อาตมาภาพสร้างโบสถ์มาแปดหลัง แปดโบสถ์แล้ว สิ่งแรกที่สร้างคืออะไร คือ สร้างพระประธานก่อนเพราะใครก็อยากจะสร้างพระประธาน เราต้องแยกย่อยออกมาพระประธาน ฐานพระประธาน ฉัตรพระประธาน พออบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุทองคำ ญาติโยมเขาจัดการไม่ใช่อาตมาทำญาติโยมไปจัดการ เขาก็ขาย ขายคืออะไรคือให้คนทำบุญ คนอยากจะทำบุญมีความสุขในการทำบุญช่างก็ทำไปได้งาน ทักษะของช่างที่แกะพระก็แกะไปที่ทำฐานพระประธานก็ทำไปที่ทำฉัตรก็ทำไปที่ทำพระอบทองคำก็ทำไปแปลว่าทุกคนเอาทักษะของตัวเองมารวมกัน ทำสิ่งนั้นให้ปรากฏขึ้นมาแล้วเป็นสาธารณสมบัติ สมบัติของชาติสมบัติของพระพุทธศาสนาเอ้า ขายอะไรต่อเสาโบสถ์ อ่าขายละ เสาหนึ่งเท่าไหร่ว่ากันไปช่อฟ้า โบสถ์หลังหนึ่งมีช่อฟ้ากี่กี่ช่อปกติก็จะมีห้าช่อ อ้าวพญานาคล่ะ กระเบื้องมุงหลังคาล่ะ ช่อฟ้าใบระกาเสร็จเรียบร้อยแล้วกระดิ่งล่ะ คริสตัลโคมคริสตัลขนาดใหญ่ ในพระอุโบสถ มีไหมพื้นล่ะ ทุกคนต้องการอยากจะร่วมบุญ เขามีเงินก็เอาเงินก้อนใหญ่มามีเงินน้อยก็ร่วมบุญกันไป กำลังจะบอกท่านทั้งหลายว่ามนุษย์ของเรานั้น ต้องหาเงิน ผ่านงาน อย่าหาเงินผ่านการเสี่ยงโชค อยากจะพูดแค่นี้แหละ ถ้าเราหาเงินผ่านงานแล้วเราจะมั่นคง แต่ถ้าเราหาเงินผ่านการเสี่ยงโชคเราจะไม่มั่นคงไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ขอให้หาสินค้า ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เป็นนามธรรมสินค้าที่เป็นรูปธรรม สินค้าที่คิดว่ามันทำเงินได้ ออกมาให้ได้ ในด้านศาสนา ลูกประคำก็มีนะคุณโยมเหรียญก็มีตะกรุดก็มีสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนบางคนก็ หลวงปู่หลวงพ่อบางองค์ก็ขลังศักดิ์สิทธิ์นั่งทางในได้บางองค์ขลังศักดิ์สิทธิ์ ทำผ้ายันได้โด่งดังบางคนก็ เท้าศักดิ์สิทธิ์เหยียบรอยเท้าลงไปในผ้ายันอ่าหลวงปู่เอาไปเช่นหลวงพ่อคูณ ทำตะกรุดดัง ก็เอามาสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล สร้างมหาวิทยาลัยสร้างวิทยาลัยสร้างวัดวาสร้างโบสถ์สร้างวิหารกองทุนการศึกษา จากตะกรุดหลวงพ่อคูณ สามารถที่จะทำเงินได้มากมาย แม้แต่ร่างกายของท่าน ก็เป็นบ่อเกิด ของทรัพย์ ที่เป็นความรู้ ท่านก็เขาเรียกว่าบริจาค บริจาคร่างเนี่ย ไปเป็นอาจารย์ใหญ่ เห็นไหมว่า มนุษย์ของเรานี่ท่านมองไว้หมดแล้วเขียนพินัยกรรมไว้เสร็จให้เอาไปไว้ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ให้อาจารย์ จัดงานอย่างนี้และให้ผู้คน มาสักการะบูชาแล้วก็ จบแล้วก็ทำเป็นอาจารย์ใหญ่ อะไรเกิดขึ้น มันมีแต่ความร่วมไม้ร่วมมือความสุข วิสัยทัศน์ของคนเนี่ยสำคัญมากความคิดของคนเนี่ยมันสำคัญมาก ฉะนั้นอาตมาภาพก็อยากจะให้ท่านทั้งหลาย ที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ดีที่ทำ ทักษะชีวิตมาตลอดชีวิตของท่านมาเรียนปริญญา เสริม เอากระดาษแผ่นหนึ่ง ไปประดับ ใส่เสื้อครุยประดับถ่ายรูปประดับ กับเอา วิทยานิพนธ์ของท่าน บางคนอาจจะเริ่มต้นมาตั้งเล็กๆยังไม่มีประสบการณ์บางคนมาทำปริญญาเอก หลังจากที่มีประสบการณ์ชีวิตแล้วเนี่ยเอามาแบ่งปันกัน แบ่งปันประสบการณ์ที่เป็นความรู้ในกระดาษ กับประสบการณ์ที่เป็นความรู้จริง จากโรงงานของท่านจากสินค้าของท่าน จากทักษะในชีวิตของท่านเนี่ย นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน นี่แหละคือสิ่งที่อาตมาภาพอยากจะแบ่งปัน ในการบรรยายครั้งนี้ก็สรุปว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นั้น มีคำพูดอยู่ สามคำ ก็คือคำว่า มนุษย์ กับคำว่าทรัพยากร และก็ คำสำคัญก็คือการพัฒนา สามคำนี้ อาตมาภาพอยากจะให้ท่านทั้งหลายนำไปขบคิด มนุษย์เป็นทรัพยากรได้อย่างไร ส่วนไหนของมนุษย์ที่จะเป็นทรัพยากรได้ ดินน้ำลมไฟ อากาศ ต้นไม้ทะเลภูเขา คนพัฒนาหมดแล้ว เป็นทรัพยากรก็คนนี่แหละ คนเนี่ยไปพัฒนา ทำลายก็คนนี่แหละ ทำลายทรัพยากรก็คนนี่แหละ ทำให้เกิดเป็นทรัพยากรก็คนนี่แหละแม้แต่ในร่างกายของคน ก็เป็นทรัพยากรได้จะพัฒนาอย่างไร ให้เกิดวิวัฒนะหรือหายนะ นี่คือคำถาม ที่ส่งต่อท่านทั้งหลายในวันนี้ว่า เรา มีปรัชญาชีวิต ในการพัฒนาพัฒนาจนกระทั่งหลงทาง จนกระทั่งเจอทางตันไหม หรือว่าพัฒนาไปแล้ว เราเจอแสงสว่าง นี่คือสิ่งที่ขอฝากเอาไว้วันนี้อาตมาภาพ ขออนุโมทนาบุญอำนวยพรขอความสุขความเจริญจงมีแด่นักศึกษาทุกท่านโดยทั่วกันเทอญ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยในตอนนี้นะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารของ wat praram9 กาญจนาภิเษกได้ผ่านทาง Facebook ค่ะ เสิร์ชหาคำว่าฝ่ายเผยแผ่ wat praram9 และสามารถชมรายการย้อนหลังนะคะ ผ่านทาง YouTube wat praram9 ก็จะมีเรื่องราวดีๆ ส่งตรงให้กับคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเฉลียวฉลาด เราก็แสวงหาบ่อเกิดของทรัพย์ได้ บางคนอาจจะต้องไปเรียน ไปเรียนวิธีเจรไนเพชรวิธีดูเพชร การทำทองคำเหมืองแร่ทองคำ หรือเอาเกลือขึ้นมาขาย ผลิตภัณฑ์ต่างๆบางคนอาจจะเพาะปลูกบางคนอาจจะลงทะเล สิ่งเหล่านี้เขาเรียกกันว่ามองให้เห็นทรัพย์ในดินสินในน้ำ มองให้เห็นทรัพย์ในตัวบุคคลเอาบุคคลเนี่ยมาเป็นทรัพย์